สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการ เรียนยังไงให้จบเร็วของมสธหรือว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ค่ะ การเรียนให้จบเร็วของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยทำได้สองวิธีคือ หนึ่ง เรียนล่วงหน้า สอง เรียนไปพร้อมๆกันกับหลักสูตรปริญญาตรีปกตินั่นก็คือการเรียนสัมฤทธิบัตรค่ะ โครงการสัมฤทธิบัตรของมสธเนี่ยหนึ่งปีจะเปิดอยู่สี่รอบ เราสามารถลงทะเบียนได้นะคะ เอ่อ หนึ่งครั้งเนี่ยลงได้สามวิชานะคะ รุ่นเลขคู่เนี่ยจะตรงกับเทอมปกติ ของมสธอย่างเช่นรุ่นหนึ่งสองแปดก็จะตรงกับสอบภาคปกติของเทอมหนึ่งทับหกเจ็ด ส่วนรุ่นเลขคี่เนี่ยค่ะ อย่างเช่นหนึ่งสองเก้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตรงกับรุ่นสอบซ่อมของมสธนะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีแรกนะคะ อันนี้เอาแบบ เรียน ของนักศึกษาที่อยู่ในภาคปกติก่อนนะคะ นักศึกษาที่อยู่ในภาคปกติเนี่ยค่ะ ในการลงทะเบียนครั้งนึงเนี่ย มสธจะกำหนดให้เราลงได้นะคะ สามวิชาเท่านั้นต่อหนึ่งภาคเรียนไม่เกินนี้ หรือเราจะลงแค่หนึ่งหรือสองก็ได้ค่ะ แต่ว่าห้ามเกินสาม ทีนี้เมื่อลงได้เท่านั้นนะคะ บางคนก็คือเออเรียนไหวอยากจบเร็ว เราก็มาลงสัมฤทธิบัตรเพิ่มนะคะ ก็คือลงลงจากเดิมเนี่ย มสธเนี่ยจะสอบเสาร์อาทิตย์ สอบเสาร์อาทิตย์จะแบ่งเป็นสี่คาบ ก็คือเสาร์เช้า เสาร์บ่าย อาทิตย์เช้า อาทิตย์บ่ายนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลงสามวิชาของมสธเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่หนึ่งคาบที่เราสามารถที่จะสอบได้ นั่นก็คือสมมุติว่าเราลงไปแล้ว อ่ะ มันจะมี เสาร์เช้า เสาร์บ่าย อาทิตย์เช้า แล้วเหลืออาทิตย์บ่าย เราก็มาเช็คนะคะ ในโครงสร้างของหลักสูตรที่เราลงที่เราสมัครเรียนไปเนี่ยค่ะ ดูโครงสร้างตัวนี้นะคะ ว่ามีวิชาไหนบ้างที่ยังสามารถที่จะสอบในอาทิตย์บ่ายที่เรายังไม่ได้ลงทะเบียน เราก็เอาตัวนั้นนะคะไปลงในโครงการสัมฤทธิบัตร ในรุ่นที่เปิดอยู่นะตอนนั้น แต่เราต้องดูดีนะคะว่าเขาปิดรับหรือยัง เพราะว่าการลงทะเบียนสัมฤทธิบัตรเนี่ยจะไม่เปิดนาน แล้วก็จะปิด จะปิด อ่า ไล่เลี่ยกันกับการลงทะเบียนเรียนภาคปกติเลยนะคะ ทีนี้ แล้วทีเนี้ยมันลงได้สาม สัมฤทธิบัตรนี่ก็ลงได้สามเหมือนกัน เราสอบไปละสี่ ถ้าเราเช็คเราสี่ ทีนี้เราอยากลงเพิ่มให้เต็มสามทำยังไง ก็คือเราต้องไปเช็คค่ะ ว่ามีวิชาไหนที่เราลงทะเบียนเรียนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของสัมฤทธิบัตร หรือว่าของเทอมปกติเนี่ย มีวิชาไหนที่เปิด walk in นะคะ เราก็มาดูถ้าวิชาไหนที่เราสามารถไป walk in ได้ ให้เราเอาไปลง walk in แล้วก็ลงทะเบียนสัมฤทธิบัตรเพิ่มมาอีกหนึ่ง หรือเราจะเลือกลงสัมฤทธิบัตรเลยก็ได้ที่มีการเปิด walk in อ่ะ อย่างเช่น ไทยศึกษา หนึ่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ ก็คือวิชาเนี้ยจะเปิด walk in อยู่แล้ว ถ้าวิชาไหนเนี่ยที่เปิด ที่เราจะสอบที่มันเปิดสอบตรงกับไทยศึกษาเนี่ยค่ะ เราสามารถลงทะเบียนเรียนได้เลย ก็คือลงเป็นสัมฤทธิบัตรได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราลงไทยศึกษาในเทอมปกติแล้วเนี่ย เราก็เอาไทยศึกษาเนี่ย ไปลง walk in แทน แล้วถ้าเราสอบผ่านของไทยศึกษา walk in เราก็เอาวิชาที่เป็นสัมฤทธิบัตรเนี่ยไปสอบช่วงปลายภาคปกติแทนไทยศึกษานะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ผ่านล่ะ walk in ไม่ผ่านล่ะ ถ้าเรา walk in ไม่ผ่าน เราก็ต้องสละค่ะ ว่าจะเอาอะไร ให้ผมแนะนำเนี่ยในเทอมปกตินะคะ ให้ลงทะเบียนเรียนเป็นกสอง วิชาไหนที่เปิดกสองเนี่ย ให้ลงเป็นกสอง เพื่อที่เราเนี่ยจะไปลงทะเบียนในสัมฤทธิบัตรรุ่นรุ่นสอบซ่อมอะค่ะ ลงได้เต็มเลย ซึ่งบุ๋มก็ทำแบบนั้นนะคะ ก็จะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บได้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็อีกทริคนึงก็คือการลงทะเบียนเรียนของมสธเนี่ย บางวิชาเขาจะไม่ได้เปิดทุกภาค ไม่ได้เปิดทุกภาคนะคะ จะเปิดแค่ภาคต้นภาคปลายอะ อย่างของบุ๋มเนี่ย วิชา รัฐประศาสนศาสตร์เอกบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ย อย่างวิชาที่เปิดเฉพาะภาคต้นก็จะมี สามสามสองศูนย์เก้า สามสามสี่ห้าหก สามสามสี่ห้าหนึ่ง สามสามสี่ห้าศูนย์ ค่ะ วิชาพวกนี้นะคะ จะเปิดเฉพาะภาคต้น ถ้าเราสอบตกเนี่ย เราก็สอบซ่อมไม่ผ่านอีก เราก็ต้องเสียเวลาไปอีก ข้ามไปอีกภาคเรียนหนึ่งก็คือไปรอภาคต้นของปีการศึกษาหน้าเลย แล้วส่วนวิชาที่เปิดเฉพาะภาคปลายเนี่ย ก็อย่างเช่น สามสามสองศูนย์แปด อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ สามสามสี่หนึ่งสอง สามสามสองศูนย์เจ็ด อันนี้ก็จะเปิดเฉพาะภาคปลาย อันนี้เราก็ต้องลงก่อน นะคะ ทริคของบุ๋มคือบุ๋มก่อนที่บุ๋มจะสมัครเรียนมสธเนี่ย บุ๋มจะเข้าไปแฝงแฝงอยู่ในกลุ่ม Facebook ของมสธหลายๆกลุ่ม เพื่อจะดูอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะคะ แล้วก็สอบถามรุ่นพี่เป็นแนวทางก็จะทำตาราง Excel ออกมาก่อน ก่อนที่ก่อนที่จะสมัครเรียน ก็คือทำออกมาเลยว่าจะเรียนอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มันจบเร็วนะคะ ก็จะสมัครยังไง บุ๋มเรียนเนี่ย ด้วยความที่ว่าหาข้อมูลมาก่อนเนาะ บุ๋มสมัครสัมฤทธิบัตรพร้อมกันกับ การสมัครเรียนเลย บุ๋มก็เลยจะกลายเป็นว่าได้สอบสัมฤทธิบัตรก่อนสอบเทอมปกติ ก็คือบุ๋มสมัครเนี่ยในรุ่นสัมฤทธิบัตรตรงกับสอบซ่อมของรุ่น หนึ่งทับหกห้า แต่บุ๋มสมัครเรียนก็คือ สองทับหกห้า ฉะนั้นในในภาคเรียนของเอ่อ หนึ่งทับหกห้าเนี่ยบุ๋มก็เลยได้สอบซ่อมของสัมฤทธิบัตรเก็บมาเลย สาม วิชานะคะ แล้วก็มาสอบเดือนกรกฎาคมของ สองทับหกห้า อีก สี่ วิชา ก็คือมีสัมฤทธิบัตรหนึ่ง แล้วก็จะมีของเทอมปกติอีกสามค่ะ นั่นเท่ากับว่าเทอม เทอมเนี้ย เทอม สองทับหกห้าเนี่ยบุ๋มเก็บไป เจ็ดวิชานะคะแล้วก็ถามว่าบุ๋มลงบุ๋มลงสัมฤทธิบัตรครบสามวิชาไหมในเทอมสองทับหกห้า ลงครบค่ะแล้วก็ตกอีกสองเพราะว่าสอบไม่ผ่านด้วยความที่ว่าวิชาค่อนข้างยากอารยธรรมมนุษย์เอออันนี้ก็จะมีตกไปนะคะก็ก็เอามาลงใหม่ในเทอมหนึ่งทับหกหกค่ะลงเป็นกสองแล้วก็แล้วก็ลงทะเบียนสัมฤทธิบัตรเสริมก็ไปอีก ค่ะก็ก็ช่วยไปอีกแล้วทีนี้พอพอเราสอบสองทับหกห้าผมลงเป็นกสองไปสามวิชานะคะก็ผมก็จะไปลงสัมฤทธิบัตรรุ่นเลขคี่ที่จะไปสอบพฤศจิกาเอ่อเทอมพฤศจิกาเนี่ยจะลงได้ของเทอม สามทับหกห้าอีกวิชาหนึ่งแล้วก็สัมฤทธิบัตรอีกสามวิชาสอบซ่อมช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะสอบสี่วิชาก็จะเก็บได้อีกสี่วิชาแต่สอบรอบเดือนพฤศจิกาจะค่อนข้างหนักหน่วงนะคะทุกปีเพราะว่าข้อสอบจะมีแค่ร้อยข้อนั่นคือถ้าเราจะผ่าน S เราต้องผ่านหกสิบข้อมันจะมันจะ ผ่านยากกว่าไหมกับเทอมเทอมอื่นๆที่ที่สอบเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบข้อผมมองว่ามันผ่านยากกว่าเพราะว่าถ้าถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบข้อนี่เราเราผิดได้เยอะกว่าค่ะเพราะว่าเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะได้ S ประมาณนั้นนะคะค่ะก็จะก็จะลงไปแบบนี้แล้วก็ เทอมนึงเนี่ยถ้าถ้านับเลยเนี่ยในปีการศึกษานึงเนี่ยเราถ้าเราไม่เอาบีบเวลาเรามากๆนะคะเอาลงแบบสบายๆไม่ไม่ ไม่ไม่เร่งไม่เร่งมากเนาะก็คือเราก็จะลงได้ใน ในเทอมปกติเนี่ยสี่ สี่วิชานี้เอาแบบไม่ไม่สอบ walk in นะคะก็คือสอบปกติเลยจะไม่ไป walk in ก็คือเทอมปกติลงได้สี่บวกกับสอบซ่อมอีกสามก็เป็นเจ็ดนะคะส่วนภาคปลายจะลงได้เทอมเทอมปกติสามบวกสัมฤทธิบัตรอีกหนึ่งก็เป็นสี่แล้วก็ไปบวกกับเทอมสามทับของปีนั้นๆหรือว่าเทอมพิเศษอีกหนึ่งแล้วก็สัมฤทธิบัตรอีกสามรวมเป็นสี่รวมเป็นแปด หนึ่งปีการศึกษาเราจะลงทะเบียนเรียนได้เอาแบบ ไม่ต้องไป walk in นะคะเผื่อใครไม่สะดวกเดินทางเราจะเก็บได้สิบห้าชุดวิชานะคะอย่างของบุ๋มเรียนสิบแปดชุดวิชา บุ๋มก็จะใช้เวลาปีครึ่งค่ะประมาณนั้นแล้วก็เทอมสุดท้ายก็คือมาเก็บที่เทอมสองทับหกหกนะคะก็จะเก็บอีกสามวิชาก็จะมี ก็จะมีที่เหลืออยู่ก็คือกับประสบการณ์วิชาชีพถามว่าจบได้ในหนึ่งปีไหมจบไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะถูกบังคับด้วยประสบการณ์วิชาชีพนะคะเราต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูด้วยค่ะว่า โครงสร้างที่เราเรียนเนี่ยมีกี่วิชาอย่างของบุ๋มสิบแปดวิชาก็คือลงไม่ได้ถามว่าบุ๋มสามารถจบได้ไหมสองทับหกหกจบได้ค่ะแต่ว่าทีนี้เพราะว่าบุ๋มไม่สามารถไปอบรมได้ติดด้วยภาระงานอะไรก็แล้วแต่ก็เลย ไม่ลงทะเบียนเรียนก็เลยดันไปหนึ่งตัวก็ก็ไปจบมกราคมปีหน้านะคะก็จะประมาณนั้นค่ะแล้วก็อีกวิชาออกอีกวิธีหนึ่ง นอกเหนือจากการลงไปพร้อมกับการเรียนปริญญาตรี ปกติเนี่ยก็คือลงล่วงหน้า ลงล่วงหน้านี่พี่ๆน้องๆสามารถลงทะเบียนเรียนในโครงการสัมฤทธิบัตรได้สมัครเรียนไหมเราก็สอบไปเรื่อยๆค่ะเราก็ไปสอบปกติ สอบพร้อมกับนักศึกษาภาคปกติสอบวันเดียวกันเวลาเดียวกันชุดวิชาเดียวกันหนังสือตัวเดียวกันเลยค่ะเหมือนกันทุกอย่างนะคะเกรดก็เหมือนกันการตัดเกรดอะไรก็เหมือนกันซึ่งเราก็จะได้เป็นเกียรติบัตรใบหนึ่งออกมาเป็นใบนี้ที่ทางมสธ.จะส่งมาให้เรานะคะเราก็เก็บไว้เก็บไว้เมื่อเราพร้อมที่จะเป็นนักศึกษาของมสธ.เราก็ไปสมัครเรียนแต่ในโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยจะแตกต่างจากปริญญาตรีอยู่คือในโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยจะไม่ได้เปิด ทุกวิชา นะคะไม่ได้เปิดทุกวิชาจะเปิดแค่บางวิชามันจะมีบางวิชาที่เขาจำกัดไว้ให้เฉพาะนักศึกษามสธ.เท่านั้นเรียนนักศึกษาภาคปกติเท่านั้นอย่างเช่นประสบการณ์วิชาชีพหรือวิชาเฉพาะวิชาเฉพาะอย่างเอกของบุ๋มเนี่ยก็คือจะมีวิชาสามสามสี่ห้าหกที่จะไม่เปิดในโครงการสัมฤทธิบัตรนะคะก็คือต้องสมัครเป็นนักศึกษาของมสธ.เท่านั้นถึงจะเรียนได้แต่ข้อเสียของการลงทะเบียนเรียนล่วงหน้าเนี่ยค่ะ ก็คือมสธ.เนี่ยจะมีการปรับปรุงหลักสูตรทุก ห้าถึงหก ปีถ้าเราเรียนไว้นานถ้ามีการปรับหลักสูตรปุ๊บเราจะเทียบโอนเข้ามาเป็นหน่วยกิตของมสธ.ไม่ได้นะคะเราก็คือเสียวิชานั้นไปเลยก็คือเรียนเอาแค่ความรู้ไว้แต่ว่าจะไม่ได้เข้ามาเทียบโอนในหลักสูตรฉะนั้นการที่เราจะเรียนมสธ.เรียนล่วงหน้าไว้อย่างน้องๆที่เรียนอยู่ม สี่ที่เห็นไปสอบกันหลายๆคนถ้าน้องๆคำดูดูโครงสร้างนะคะเขาจะมีรหัสอยู่ตรงนี้ อ่ะเขาจะมีรหัสอย่างหกห้านี่แปลว่าหลักสูตรเนี้ยเขาปรับปรุงเมื่อปีหกห้าอย่างของบุ๋มเนี่ยนะคะฉะนั้นนับไปอีกประมาณ ห้าถึงหก ปีก็หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ถ้าน้องๆคนไหนที่จะเรียนล่วงหน้าในช่วงปีหกเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย น้องๆต้อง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 ดูล่วงหน้านะคะว่าอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงชุดวิชาได้นะคะซึ่งรหัสมีผลถ้ารหัสไม่ตรงก็คือโอนไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่ามันมีในหลักสูตรเราก็โอนไม่ได้ แต่มันจะโอนได้ในเป็นเรื่องเสรีก็ได้แค่วิชาเดียวบางบางคนเนี่ยเรียนนิติศาสตร์ล่วงหน้าไว้แต่ว่าเมื่อมีการปรับหลักสูตรชุดวิชานี้ไม่มี ของรปศก็เป็นเหมือนกันค่ะก็คือเมื่อก่อนมันจะมีเอกราชทัณฑ์เอกอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าหลักสูตรก่อนหน้าบุ๋มเนี่ยก็คือรุ่นพี่ที่เรียนปีหกสี่เนี่ยผู้บุ๋มจะไม่ได้เรียนสามสามสองศูนย์สองซึ่ง มันเป็นหลักสูตรเก่าแต่ผู้บุ๋มจะได้เรียนสี่หนึ่งสี่หกสามแทนซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่เรียนหลักกฎหมายไว้ ก็จะเทียบโอนไม่ได้นะคะก็จะได้มาเรียน สี่หนึ่งสี่หกสามนะคะ อันนี้ก็คือเสียไปเนาะ อันนี้ก็ก็อยากก็อยากจะให้ดูก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็เสียเงิน แต่ถ้าคนไหนคิดว่าเออไม่เป็นไรเรียนเอาความรู้ เราก็เรียนเก็บไปเรื่อยๆได้ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ไหวก็คือเรียนมาตั้งแต่ม สี่ ห้า หก หนึ่งปีมีสี่รุ่น สี่รุ่นมีสิบสองชุดวิชา สอบตรงกับเสาร์อาทิตย์ ซึ่งตรงนี้จะไม่กระทบกับน้องๆเวลาสอบของเทอมที่เรียนโรงเรียนมัธยมหรือว่าเรียนปวชอยู่แล้ว น้องๆสามารถลงได้ น้องบางคนเขาก็ลงครบเลย ก็คือลงลงครบเลยค่ะ สิบสองชุดวิชาเขาก็สอบผ่านเขาก็เก็บไว้เก็บไว้ แต่น้องๆแต่น้องๆบางคนเขาก็ ลงทีละสองสอบวันละวิชา เขาบอกว่าเขาจะได้ไม่เหนื่อยมาก ก็คือลงสอบวันเสาร์วิชาหนึ่งวันอาทิตย์วิชาหนึ่งปีหนึ่งเขาเก็บแค่แปดพอมมห้ามาก็ก็มาเก็บอีกแปดเขาก็เป็นสิบหกพอมหก อย่างเขาเรียนนิติศาสตร์เนี้ยนิติศาสตร์เขาเก็บยี่สิบกว่าชุดเนี้ยเขาก็จะมาสมัครเป็นนักศึกษาปริญญาตรีอีกแค่ปีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาต้องมาเรียนวิชาเฉพาะที่ไม่ได้เปิดในโครงการสัมฤทธิบัตรนะคะก็จะประมาณนี้ส่วนมากคือจบเร็วที่เทียบโอนที่เห็นนะคะที่ที่เห็นน้องๆคือเขามาโอนมาเรียนแค่ปีเดียวก็คือภาคต้นภาคปลายแล้วก็คือเขาก็จบไปนี่คือจบเร็วสุด ก็คือคุณสามารถจบปริญญาตรีได้ในอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี อันนี้คืออันนี้แบบเรียนล่วงหน้าถามว่าค่าใช้จ่ายเยอะไหมไม่เยอะค่ะ ลงทะเบียนเรียนหนึ่งชุดวิชาในโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ย สูงสุดก็วิชาชุดละพันสองก็ก็เฉลี่ยไปบางวิชาก็พันหนึ่งร้อยแต่เราคิดง่ายๆเลยก็คือคิดพันสองวันสองเราก็คูณไป ทีนี้เมื่อเรามาเทียบโอนเนี่ยค่ะเรามาเขียนมสธสิบเก้าเนี่ยเขาจะเสียค่าเทียบโอนเข้ามาในหลักสูตรปริญญาตรีปกติวิชาละสองร้อยถ้าน้องๆเรียนเก็บไว้ยี่สิบชุดวิชาสมมุตินะคะน้องๆก็เอาสองร้อยคูณยี่สิบ สอง สองเป็นสี่ก็ สี่พัน ค่ะจะโอนเข้ามานี่ทิดีๆจากบุ๋มก็จะประมาณนี้นะคะถ้าคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องอะไรง่ายก็สอบถามหลังไมค์ได้นะคะ